นี่คือเครื่องใส่น้ำแข็งไสท่องวงช้างแบบสแตนเลสค่ะ ตัวเครื่องนะคะจะทำจากสแตนเลสทั้งตัวแบบนี้ค่ะ จะเป็นด้ามโค้งงวงช้างแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมียางหุ้มตรงด้ามจับค่ะ สีเขียวนี้ก็คือยางหุ้มนะคะ ตรงด้ามจับค่ะ และตัวนี้นะคะ เครื่องนี้ค่ะจะมีอยู่2ใบมีด ใบมีดบดจะมีอยู่2ใบมีดค่ะ และจะมีช่องระบายความร้อนด้วยนะคะ เหมาะสำหรับการทำงานอย่างหนักๆเลยค่ะ เครื่องนี้ นี่คือช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องนะคะ และจะมีสวิตช์เปิดปิดค่ะ ใช้งานสะดวกค่ะ นี่สวิตช์เปิดปิดเราสามารถเปิดปิดได้เลย เครื่องตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้กับน้ำแข็งหลอด น้ำแข็งยูนิต และน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆได้เลยนะคะ ความเร็วรอบสูงค่ะ สามารถใส่น้ำแข็งได้รวดเร็วทันใจแน่นอนค่ะ รับชมสินค้าของเราได้ที่เว็บไซต์ บรมจักรกล .com หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0658236451 หรือสั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้ที่ Line @official account ที่ @brmjk ย้ำ brmjk มีแอดนำหน้า หรือสอบถามภายในแชท บรมจักรกลส่งจริงส่งด่วนมั่นใจทั่วไทยทั่วโลก